จอดฝั่งโน้นไอ้บ้านมันมันก็จอดคือรถตรงมันอ่ะ
ไม่ได้เลย
น่ะแม่ลองคิดพิจารณาเอา
เออ มันตรงมันไง
เพราะว่ารถอะตรงนั้นอะมันก็มีรถจอดอยู่แล้ว ก็คือว่านี่เจ้าของตึกสามตึกนี้นะเขาเหมาเรียบบ้านนี้
เพราะว่าตรงนั้น
ไม่ได้เลย
ตรงนั้นมันมีรถกระบะอีกเจ๊มันก็แคบ
แล้วข้างในนู้นนู่นในสุดนะ อีกหกคัน
ค่ะ เดี๋ยวไปตามมาให้ว่าไม่ให้จอด
แล้วแล้วเดี๋ยวก่อนเจ๊ให้มันจ่ายค่าน้ำแข็งด้วยนะน้ำแข็ง
นี่น้ำแข็งละลายหมดรถแล้ว
มันหมดรถแล้วเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้
น้ำแข็ง
เอาเข้าไปแช่ของไม่ได้
อ๋อ
ต้องค่าเสียหายมาด้วย
อะเอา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 ตอนนี้เอาคันเล็กออกก่อนเพราะเขาจะไปทำงานอ่ะเดี๋ยวเอาตรงขอตรงนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คุยแล้วกัน
และอีกนานไหมกว่าจะมา
เอาเดี๋ยวไปตามทำไมไม่เอาคันนั้นออกมานิดนึงก่อนแล้วเธอก็เข้าไปอ่ะคันนั้นอ่ะ
คันไหนอะเขามีใครอยู่ไหมอะไม่ไม่มีคนอยู่
คันขาวอ่ะ
คันขาวเขาไม่อยู่ คันขาวเขาไม่อยู่เขาไปทำงาน
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอะไรเลย
เขาไปทำงาน
คันขาวก็จอดอยู่แล้ว
จอดตายหมด
รถนี่ก็จอดจอดตาม
รู้แล้วว่าเขาเขายังไม่มาเราของจะเสียหายอ่ะ ก็เข้าไปก่อน
ใช่ มันเข้าไม่ได้
เดี๋ยวไปจัดการให้
เออมันเข้าไม่ได้
ไปตามก่อน
พูดเห็นแก่ตัวมากเลยอ่ะ
แล้วเธอไม่โทรบอกก่อนเนี่ยน่าจะ
ไปตามก่อน
เอ้า
บอกตั้งนานเราจะได้ไปตาม
เขาบีบแต่บีบแต่ลั่น
ไม่ให้มันละลายเท่าไหร่ล่ะ
เขาหาคนเขาไม่รู้ว่าอยู่บ้านเจ๊เขาหากันทั่วที่เขาพูดเรื่องจริง
ใครอะอยู่ตรงไหนล่ะ
ตำรวจเขาไปไหนแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวให้ตำรวจมาเคลียร์
ตำรวจเข้ามานะเขาไปแจ้งความมา
ไหนแล้วเขาไปตามให้แล้วเขาไปตามให้แล้ว
พูดง่ายนี่
เออ พูดง่ายบอกให้ ขยับคันนี้ เอ้า ใครคือเจ้าของรถอ่ะ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวรอเจ้าของคันนี้มา
เจ้าของรถอยู่ชั้นสาม
นั่นเลย
เพราะอยู่ตึกนี้ใช่ไหมคนที่เดือดร้อนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอมาอีกรอบหนึ่งอีเจ๊อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตึกเขานั่นแหละ
ไม่แต่ตอนนี้คือจะมีคนออกไปทำงานมอไซค์
ก็อยู่ตึกอีเจ๊เมื่อกี้ใช่ไหมล่ะเขาอยู่ตึกนี้ใช่ไหมเนี่ยเจ๊คนเมื่อกี้เขาเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็ต้องรู้ว่าคนในซอยนี้เดือดร้อนเพราะฉะนั้นเอาคนลูกบ้านเขาก็ต้องเดือดร้อนเหมือนกัน
ไม่มันมีคนเดือดร้อนอยู่แล้ว คือไอ้คันใหญ่มันเดือดร้อนอยู่แล้ว แต่คันเล็กคือเขาจะเข้าเขาจะไปทำงาน มันถ้ามันยังพอขยับได้ก็ให้เขาออกมาก่อน คันเล็กเองคันมอไซค์อ่ะมันไม่เยอะมันไม่ใหญ่หรอก
เวลาเราเดือดร้อนไม่เคยมีใครมามองเห็น
เห็นกันอยู่ท้ายซอยเขาก็รู้นี่เขามองดูอยู่นี่เขากำลังเดือดร้อนเหมือนกัน
แล้วรถเราเวลาเข้าไปแล้วเราเข้าบ้านเราไม่เคยขวางทางใคร
อ่าเข้าใจ แต่คันเล็กที่เขาไปไปได้ก็ให้เขาไปก่อนไง
ก็เดี๋ยวรอเขามาขยับเดี๋ยวขยับทีเดียวจบ
รอก่อนแป๊บหนึ่งบอกเขา มันเดือดอ่ะ มันโมโหอ่ะ
คือแม่งจะไม่ไม่รับผิดชอบค่าน้ำแข็งกูได้ไงน้ำแข็งกูละลายหมดรถแล้ว พูดเห็นแก่ตัวมาก
ถึงไม่รู้เนี่ยถึงนอนเนี่ยฉันถึงได้ให้เขาโทรศัพท์บอกเจ๊ไงถึงไม่มา
คือว่าเมื่อกี้ก็บอกทำไมไม่ขยับคันขาวนี่แล้วเอาเข้าไปก่อนของเราจะเสียหาย
อะไรแล้วทำไมรถมึงมึงไม่มาขยับอ่ะ
ไม่ของเราจะเสียหาย เอ้า เสียหาย มันเข้าไม่ได้อ่ะของเมื่อกี้
คันขาวขยับไม่ได้เขาไปทำงานแต่เช้าแล้ว
อันนี้เขาไปทำงานเขาไม่ได้อยู่
ตำรวจเขาไปไหนแล้วเมื่อกี้เขาไปไหน
เออ
เขาไปไหนที่เขาขี่รถ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไปหาไปตาม
เจ๊หวังอะไรครับ
ไม่แทนที่ตัวเองอะมาแล้วแทนที่จะพามันมาด้วย ไม่ใช่ว่ามาตัวคนเดียวบ้าเปล่า
เออเออ ฉันก็บอกแล้วนะว่า
มาดูก่อน
จอดตรงหลังเขาบอกแล้ว
มาดูก่อนว่ามัน
ไม่เชื่อมั้งว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนอะ
เออ
มาดูก่อนว่ามันมันตันแค่ไหนอะไรเงี้ย
จะออก
แล้วแบบถ้าถ้าถ้าเขาบอกจะขยับไปจอดด้านหน้าตรงนั้นก็ไม่ได้อะนะ
ตรงนั้นจะไอ้จะไปจอดตรงนั้น
ก็ให้ไปจอดขวางหน้าบ้านเขาเสร็จ
เออ
คนนี้เขาอยู่ท้ายซอยเมื่อกี้คุยละท้ายซอยนี่เลย
พี่อย่าบอกนะ
ยิ่งท้ายยิ่งตรงนั้นแล้วยิ่งไม่ได้เขาไปใหญ่เลยข้างหน้า บอกจะให้ขยับ ตรงนั้นก็ไม่ได้ เดี๋ยวพอเราฝั่งนี้ก็จอดก็มาไม่ได้อยู่ดี
อ่ะแล้วทีนี้อ่ะสมมุติเข้ามาไปไหนดี ทีนี้
ก็ไม่ต้องจอดต้อง
จะไปไหนดี
ก็เรื่องของเขาดิไม่เกี่ยวกับเรา
ต้องไปจากตรงเนี้ย ต้องไปจากตรงเนี้ย
อืม ต้องไปจากตรงนี้ใช่ไหมอ่า
เพราะปกติมันมีเคยมีรถเก๋งมาเช่าแล้วเขาก็จอดได้เพราะรถรถมันคันเล็ก นี่มันคันใหญ่
อ่า
ไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้
เพราะ เพราะปกติเขาก็คือเขาไม่มีคนที่นี่
ใช่
เออก็ให้เขากลับไป
อืม
ไม่อันนี้ผมพูดถึงว่าตอนเขาถอยออกเนี่ย
อืม
เออเขาจะถอยออกยังไงดีไม่รู้กัน
ก็เดี๋ยวให้เขาถอยเข้ามาก่อนแล้วเราก็ถอยทีเดียว
จะตัน
ไม่ไม่นู่นเดินหน้าไปนู่นเลย
อืม
ยังไงก็ไม่ถอย